5 สิ่งที่ทำให้คุณรวยขึ้นแน่นอน เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง การรวยขึ้นเป็นเป้าหมายที่หลายคนใฝ่ฝัน การจะบรรลุเป้าหมายนั้นต้องอาศัยทั้งความพยายามความรู้และกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ลองมาดู 5 สิ่งที่สามารถช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความมั่งคั่งได้ดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนด้วยการกำหนดเป้าหมาย ดังนี้ ก่อนอื่นเลยคุณต้องรู้ว่าตัวเองอยากรวยเพื่ออะไร อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ อยากซื้ออะไร การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและทิศทางในการดำเนินชีวิต แบ่งเป้าหมายย่อย นอกจากนี้เป้าหมายใหญ่ๆ ควรแบ่งออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่สามารถทำได้จริงเพื่อให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จในระหว่างทาง 2. สร้างวินัยทางการเงินด้วยวิธีดังนี้ 1. บันทึกรายรับรายจ่าย การบันทึกรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณรู้ว่าเงินของคุณไปอยู่ที่ไหนบ้าง และสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เช่นการกินอาหารนอกบ้านการช้อปปิ้งที่ไม่จำเป็น 3. ออมเงินอย่างสม่ำเสมอ กำหนดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่ต้องออมและทำมันให้เป็นนิสัย 3. เพิ่มพูนความรู้ด้านการเงิน ได้แก่ 1. ศึกษาการลงทุน การลงทุนเป็นวิธีที่ทำให้เงินของคุณงอกเงยได้อย่างรวดเร็ว แต่ก่อนจะลงทุนคุณควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนให้ละเอียดก่อน 2. เรียนรู้การบริหารหนี้ หากคุณมีหนี้สิน ควรหาวิธีบริหารหนี้ให้เป็นระบบ เพื่อไม่ให้หนี้สินกลายเป็นภาระที่หนักอึ้ง 3. ติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจ การติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจจะช่วยให้ คุณตัดสินใจเกี่ยวกับการเงินได้อย่างรอบคอบ 4. พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ 1. เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณมีโอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น 2. สร้างเครือข่าย การสร้างเครือข่ายกับผู้คนที่หลากหลาย จะเปิดโอกาสให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆ และได้รับโอกาสที่ดีๆ 3. คิดบวก การคิดบวกจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และกล้าที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ 5 5. สร้างรายได้หลายช่องทาง ได้แก่ 1. หาอาชีพเสริม นอกจากงานประจำแล้ว การหาอาชีพเสริมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มรายได้ 2. ลงทุนในธุรกิจส่วนตัว หากคุณมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์การเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวอาจเป็นทางเลือกที่ดี 3. สร้างรายได้จากสินทรัพย์ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หุ้นหรือพันธบัตร สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ในระยะยาว สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ การรวยไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืน ต้องอาศัยความอดทนความพยายามและการวางแผนที่ดี การเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต